สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังประโยชน์ ของการอยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ สโตอิกนั้น จะ แนะนำให้เราอยู่กับปัจจุบันนะครับ มาคัส ออเรเลียสบอกว่า limit yourself to the present นะครับ คือว่า จงขังตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบันครับ เพราะว่า ปัจจุบันนั้นการอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นมันทำให้เรา หลุดพ้นจากการถูกครอบงำนะครับ จากความคิดได้นะครับ ผมชอบ การตั้งข้อสังเกตของท่านโอโชนะ ท่านบอกว่า ชีวิตเราอ่ะมนุษย์เรามันจะมีอยู่สองแกนครับนะ แกน y กับแกน x นะฮะ แกน y เนี่ย มันจะเป็นอดีตครับ ผ่านมาละ อนาคตนั้นยังไม่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าปัจจุบันนั้นคือ มันจะเป็นเหมือนกับ แกน y ที่ เกิดครั้งเดียวครับ เกิดดับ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 ไปเลยครับนะ ดับก็เป็นอนาคตครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เกิดใหม่ไปเลยครับ มันจะกลายเป็นเหมือนกับแท่งครับ แท่งที่แนวตั้งแนวตั้งเนี่ย ผมชอบเพราะว่าปัจจุบันนี่มันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบ เดี๋ยวนี้ฮะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ครับ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นแค่เสี้ยวครับ เป็นแค่เสี้ยว เป็นแค่เสี้ยววินาทีจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตระหนักรู้ว่ามีปัจจุบันอยู่เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่ามันมีครับ เหมือนกับ อย่างเพลงที่ก็บอกว่าอะไรนะ เหมือนไม่รู้ว่ากำลังหายใจเนี่ย นี่เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้น มักจะ ไม่มีสติครับ ขาดสติ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ผมว่าถ้าเรา ความเป็นสโตอิกนะ ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดครับ เป็นสิ่งเดียวนะครับ เป็นช่วงเวลาเดียวที่เราควบคุมได้มากที่สุด ถ้าเราอยากจะมีความสุขนะครับ อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ มีความราบรื่นนะครับ ต้องแยกแยะว่าอะไรควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ ซึ่ง สิ่งที่เราควบคุมได้มีอย่างเดียวครับ คือการอยู่กับปัจจุบันครับเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะครับ รับผิดชอบกับการอยู่กับปัจจุบันให้ได้ครับนะฮะ ประโยชน์ของการอยู่กับปัจจุบันครับ มีอยู่ 9 เรื่องด้วยกันนะ9ข้อเรื่องคือ1เนี่ย ทำให้เรารู้ทันความคิดแล้วก็ควบคุมความคิดได้ครับ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมัน ผมจะไม่มองว่ามันเป็นการอยู่ในเสี้ยววินาทีหรอกนะมันเป็นสิ่งที่ มัน เรียกว่าอะไรมันมีความ accuracy เกินไปมันมีความแบบ ต้องการความแม่นยำสูงเกินไปนะมันไม่ใช่มนุษย์อะมันเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์อะ อยู่กับปัจจุบันคือก็ เป็นการตระหนักรู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังหายใจอยู่เงี้ยแค่นี้พอครับนะผมว่า ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เสี้ยววินาทีหรอกอาจจะเป็น อยู่กับขณะหนึ่งขณะใดขณะหนึ่งก็พอครับ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะได้เนี่ย เราจะ มีสติครับ มีการรู้เท่าทันความคิดได้แล้วก็ ถ้าเรารู้ทันความคิดนะ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แค่รู้ทันความคิดครับความคิดจะหายไปครับ หนึ่งหายไปนะสองถ้าเรารู้ทันความคิดเนี่ยเราสามารถปรามมันได้ครับและ สามารถบอกตัวเองว่าโอ้มันก็เป็นแค่ความคิดแหละ เดี๋ยวมันก็หายไปหรือมันเป็นเพียงแค่ กลไกของสมองที่ เราควบคุมไม่ได้นะฮะ รู้ทันความคิดควบคุมมันได้นะครับ การอยู่กับปัจจุบันนั้นสามารถขจัดความเครียดได้ครับรับมือความเครียดได้ ขจัดความกังวลครับแล้วก็ขจัดความกลัวไปก่อนเหตุได้มันก็เนี่ย เป็นการรู้ทันความคิดแหละควบคุมได้ครับ ที่สำคัญคือการอยู่กับปัจจุบันนั้นมันทำให้เราโฟกัสครับจดจ่อ กับสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ เราจะมีความสุขครับถ้าเราจดจ่อนะ เรามีสมาธิเนี่ยความสุขจะตามมาทันทีครับแล้วก็อยู่กับปัจจุบันทำให้เราซาบซึ้งกับ จุดที่คุณอยู่ครับ สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณและสิ่งที่คุณทำฮะ มันยังเพิ่ม ความนับถือตนเองด้วยนะครับ จิตใจแข็งแกร่งด้วยเพราะว่า ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันได้นะคุณจะซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีฮะ นั่นแหละครับพอคุณซาบซึ้งอยู่คุณมีก็ นับถือตัวเองครับเนี่ย การระลึกถึงการมีลมหายใจ ระลึกถึงความสามารถในการมองความสามารถในการฟังการรับกลิ่นนะฮะ นี่แหละครับ ถ้าเรา สามารถซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีนะมันจะทำให้คุณเนี่ย นับถือตัวเองมากขึ้นนะครับ อยู่กับปัจจุบันนั้นช่วยเราซึมซับนะฮะแล้วก็พัฒนาทักษะได้มากขึ้นเพราะว่าอะไรครับ เมื่อเรามีความจดจ่อครับเรามีสมาธิแล้วก็ เรียนรู้ ซึมซับอะไรต่างๆได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่กับปัจจุบันมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่จมอยู่กับความล้มเหลวในอดีตครับหรือว่า กังวลวิตกกับความกลัวอนาคตครับเพราะว่า เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันนั้นน่ะ เราจะรู้เลยว่า สิ่งที่มาจากความคิดนั้นน่ะ ล้วนแต่เป็นอดีตนะครับ ความคิดมาจากอดีตเท่านั้นครับ แม้แต่การ forecast อนาคตเองก็ตามครับมันก็เอาข้อมูลจากอดีตไป forecast นะครับ แค่เราอยู่กับปัจจุบันนะเราก็รู้ทันความคิดเราจะรู้ว่าอ๋อความคิดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นของเก่าอ่ะมันสิ่งที่สมองมันสร้างขึ้นมาด้วยความเป็น paranoid android เราเองนี่แหละครับนะ แค่รู้ครับอยู่ปัจจุบันรู้ทันความคิดก็เนี่ย จะตัดวงจรนะการจมอยู่กับอดีตจะดึงเราจากการจมอยู่กับอดีตได้นะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีการเตือนตัวเองนะว่าอดีตมันจบไปแล้วนะ ความล้มเหลวอดีตมันก็จบไปแล้ว อย่าได้ไป ให้ความสำคัญมันหรือไม่ก็พยายามเนี่ย ทำความเข้าใจและสลายมันไปครับนะฮะ เพราะสมองชอบดึงครับเวลาเราเจออะไรก็ตามที่มันมีความ relate กับความทรงจำที่มันเก็บไว้ ในสมองนะมันจะดึง ความทรงจำนั้นขึ้นมาทันที เพื่อเตือนเราครับโดยเฉพาะความล้มเหลวนะความน่าอายในอดีตนะครับ ความผิดพลาดในอดีตมันดึงขึ้นมาเพื่อเตือนเราครับมันแค่เตือนเราแต่ว่า น้อยคนนักที่จะเข้าใจว่ามันเป็นการเตือนแต่เราจะมองว่าเป็นการโจมตีนะฮะดังนั้นเนี่ย การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ทำให้เรามองความคิด เข้าใจความคิดในรูปแบบใหม่นะครับ ที่สำคัญครับเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันนะคุณซาบซึ้งกับสิ่งแวดล้อมนะ คุณมีสมาธิมีจดจ่อเนี่ย อารมณ์ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานมากขึ้นแล้วก็ ทุกทางอารมณ์นั้นลดลงนะครับนี่ฮะ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ทำให้เรามีสมาธิใช่ไหมมีจดจ่อก็ลดความอ่อนล้าทางอารมณ์ได้ด้วยนะครับนี่เป็นข้อดีของการอยู่ปัจจุบันในแบบที่ เป็นวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเป็น ภาษาทางศาสนาก็เรียกว่าการทำสมาธิใช่ไหมการฝึกสติ นั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้าคุณเข้าใจก็โอเคครับแต่ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจมันคืออะไรว่าการฝึกสติ การทำสมาธิลองใช้คำว่าอยู่กับปัจจุบันดูนะครับแล้วคุณน่าจะเห็นเนี่ย แค่ทำตามความคิดให้ทันนะแล้วอยู่กับสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย เหมือนกับผมชอบ คำสอนของท่านติช ฮัทนันนะแต่บอกว่า คุณกินส้มเนี่ย ก็กินส้ม กินส้มคือกินส้มอ่ะ ล้างจานคือล้างจานอะล้างจานเพื่อล้างจานนะ กินส้มเพื่อกินส้มไม่ใช่กินส้มเพื่อดูทีวีเงี้ยก็ไม่ใช่ เราต้องซึมซับ ความเปรี้ยวความหวานความขมนิดๆของส้มเงี้ยล้างจานก็เราต้องระลึกถึงการสัมผัสมีการกัดเล็กน้อยของ น้ำยาล้างจานมีความลื่นอย่างเงี้ยเนี่ยเราอยู่กับสิ่งที่เราทำครับมันจะทำให้เรา มีการโฟกัสและจดจ่อมากขึ้นนะครับ แถมคำคมแล้วกันนะ ที่ผมคัดมาบอกว่า มาคัส ออเรเลียสบอกว่าทิ้งความเข้าใจผิดๆของเธอนะ หลุดพ้นจากการถูกเหวี่ยงเหมือนหุ่นเชิด แค่เธอจำกัดตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันครับ ถ้าเธอจำกัดตัวเองอยู่กับปัจจุบันได้นะ เธอจะหลุดพ้นจากการถูกเหวี่ยงเหมือนหุ่นเชิดครับจากความคิดโดยความคิดนะฮะ เอ็กฮาร์ทโทบอกว่า ความเครียดเกิดจากการที่เธออาศัยอยู่ที่นี่ แต่ความคิดอยากจะไปอยู่ที่อื่น หรืออยู่กับปัจจุบันแต่อยากเป็นอนาคตมันเป็นรอยแยกที่ฉีกคุณออกจากภายในครับเนี่ย ความเครียดนั้นมาจากการที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไง เหมือนกับคุณกินส้ม แต่ก็คิดถึง ความขัดแย้ง ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาหรือว่า forecast อนาคตที่น่ากลัวเงี้ย นั่นแหละ มันทำให้ จิตเรา ล่องลอยครับ ถูกเหวี่ยงออกไปทำให้เราเกิดความทุกข์เกิดความเครียดครับ แค่คุณอยากอยู่กับเนี่ยกินส้มเมื่อกินส้มเนี่ยอยู่กับปัจจุบันแล้วครับ ความเครียดหายไปเลยนะฮะ เอ็กฮาร์ทโทยังบอกว่าอดีตนั้น มันไม่มีอำนาจที่จะหยุดเธอจากปัจจุบันหรอกนะ มีเพียงความคับข้องใจของเธอเกี่ยวกับอดีตเท่านั้นที่ทำได้ครับ อดีตไม่มีอำนาจที่จะหยุดเธอจากปัจจุบัน มีเพียงความคับข้องใจของเธอเกี่ยวกับอดีตเท่านั้นที่ทำได้นะ เขายังบอกว่า แค่อยู่กับปัจจุบัน และสนุกกับการอยู่กับปัจจุบันเธอสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรออะไรเลยครับ การอยู่กับปัจจุบันนั้นไม่ต้องรอครับ ทำได้เลยครับโอ้นี้ดีมากนะว่าไอเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาไม่ต้องรอ แบบสถานที่ ไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอคนอื่นครับทำได้เลยครับอยู่กับสิ่งที่คุณมีฮะ อยู่กับสิ่งที่คุณทำครับ อยู่กับสัมผัสของคุณฮะ ท่านติชชันนันบอกว่า ชีวิตจะพบได้ในขณะปัจจุบันเท่านั้นอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง หากเราไม่กลับไปอยู่กับตัวเองในปัจจุบันเราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับชีวิตได้เลยครับเนี่ย หลายคนบอกว่าอะไรครับการใช้ชีวิตคือการอะไรครับ เสพยาปาร์ตี้ แสดงอะไรก็ตามให้คนอื่นเห็นว่าฉันเท่ฉันเหมือนตัวละครในหนังเนี่ยนะเนี่ยการใช้ชีวิตของคนทั่วไป เราใช้ชีวิตนั้นต้องการที่จะอะไรครับ impress คนอื่นครับทำให้คนอื่นประทับใจครับนั่นแหละไม่ใช่ชีวิตนะครับมันเป็นเพียงแค่อีโก้ครับเป็นความพยายามได้สูญเปล่าครับ ท่านติชฮันนันบอกว่า แค่คุณอยู่กับปัจจุบันครับ แค่คุณกินส้มเมื่อกินส้มเนี่ยแค่คุณกินข้าวเมื่อกินข้าวเนี่ย แค่นี้ครับ คุณได้เชื่อมต่อกับชีวิตที่แท้จริงนะครับนะฮะ เฮนรี่วัต เวิร์ดลองเฟลโลบอกว่า อย่าวางใจอนาคต แม้มันจะสวยงามก็ตาม ฝังอดีตทิ้งไป เพราะอดีตตายไปแล้ว จงสนุกกับปัจจุบันเพราะปัจจุบันเท่านั้น ที่มีชีวิตครับโหเนี่ยก็ดีนะครับ อย่าวางใจอนาคตครับมันยังมาไม่ถึงฮะ อดีตฝังไปซะกลบมันไปซะ อยู่ปัจจุบันนี่แหละ เนี่ยปัจจุบันคือสิ่งที่คุณมีชีวิตอยู่นะครับชีวิตคุณอยู่เนี่ยฮะ เอ็กฮาร์ทโทว่าความเสียใจทีหลังคือภาระทางอารมณ์ที่เธอไม่ควรแบกมันไว้ครับ อดีตไงเสียใจทีหลัง อย่าย้อนอดีตครับอดีต มันไม่เคยทำให้เรามีความสุขหรอก อาจจะเป็นการเมาชั่วคราวครับแต่ในสุดแล้ว ยิ่งเราหลง ยิ่งเรามัวเมากับมันเนี่ยกลายเป็นทุกข์อยู่ดีครับเสพติด อยู่กับปัจจุบันซะนะ มาคัส ออเรเลียสบอกว่าอย่า ให้ความคิดเรื่อยเปื่อยบทขยี้คุณ อย่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องแย่ๆที่อาจเกิดขึ้นจงจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันครับนะ อย่าให้ความคิดเรื่อยเปื่อยบทขยี้คุณนะดีมากคำนี้นะ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องแย่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นครับ จงจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ลีโอ ตอลสตอยบอกว่า ไม่มีอดีต และไม่มีอนาคต ไม่มีใครเคยเข้าไปในอาณาจักรจินตนาการทั้งสองแห่งได้ มีแต่ปัจจุบันเท่านั้น มีแต่อาณาจักรปัจจุบันเท่านั้นที่คุณสามารถทำได้นะครับโอ้โหนี่ก็สุดยอดเนี่ย ไม่มีอดีต และไม่มีอนาคต ไม่มีใครเคยเข้าไปในอาณาจักรจินตนาการ ทั้งสองแห่งได้เลยฮะ มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่อยู่ในกำมือคุณนะคุณสัมผัสมันได้นะ สุดท้ายคือมาคัส ออเรเลียสบอกว่า อย่าปล่อยให้อนาคตมารบกวนเธอ เพราะเดี๋ยวเธอก็เจอมันเอง และถ้าเธอจำเป็นจะต้องเจอก็ควรเตรียม ตัวในปัจจุบัน ด้วยอาวุธ ที่เธอทำได้ในปัจจุบันครับเอาใหม่นะครับ อย่าปล่อยให้อนาคตมากวนเธอเดี๋ยวเธอก็เจอมันเอง และถ้าเธอจำเป็นต้องเจอเนี่ยก็ควรเตรียมด้วยอาวุธแห่งปัจจุบันในเหตุผลที่เธอทำไว้ในปัจจุบันนะ อนาคตยังไม่เกิดขึ้นครับ อย่าไปกังวลมันนะฮะ แต่ถ้าคุณคิดว่ามันน่าจะเกิดแบบนี้ ใช้ปัจจุบันขณะ ให้เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวรับมือมันครับ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ผมว่านะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้นะเราจะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจนะครับ คุณจะไม่หวั่นไหวง่ายๆนะ ไม่หวั่นไหวกับ อนาคต มีความสงบนิ่งกับปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบันครับโอ้แค่นี้ผมว่านะ คุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยของโลกนี้ทันทีครับที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพที่ดีครับแล้วก็ราบรื่นและมีความสุข ในแบบที่เป็นเป้าหมายของสโตอิกได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ